มติว่าเราจะคุ้มครองนักต่อสู้เพื่อสิทธิชน อาจจะมีกฎหมายขึ้นมาเฉพาะดูแลคนเหล่านี้โดยเฉพาะเลย ให้นิยามเลยว่าใครบ้าง จะปกป้องดูแลยังไง จะสนับสนุนเขายังไงในการทำงานเป็นต้นนี่นี่ถึงออกกฎหมายนะครับ ทีนี้ถ้าไม่ออกกฎหมายก็มีอีกวิธีหนึ่งก็เรียกว่าปฏิบัติตามนโยบาย เช่นตั้งหน่วยงานดูแลขึ้นมาเป็นพิเศษเลยว่า คอยดูแลคนเหล่านี้เป็นพิเศษ คอยติดตามหรือสั่งการโดยพิเศษว่า ถ้าเกิดมีประชาชนลุกขึ้นมาปกป้องเนี่ยหน่วยงานของรัฐที่อยู่ในพื้นที่ ไม่ว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ เป็นหน่วยงานทางปกครอง ก็สั่งให้ดูแลเป็นพิเศษ ป้องกันอย่าให้เกิดความรุนแรง ถ้าเกิดความรุนแรงเนี่ยจะดูแลยังไงเป็นต้นวันรัฐก็ทำได้ทั้งสองอย่างนะครับ ซึ่งสามารถทำได้เลย
ปฏิญญาว่าด้วยผู้พิทักษ์สิทธิมนุษยชน ได้รับการรับรองมติจากสมัชชาใหญ่สหประชาชาติเมื่อกว่า สิบสี่ ปีมาแล้ว แต่นักสิทธิมนุษยชนในประเทศไทยยังคงถูกละเมิดสิทธิ ถูกข่มขู่ คุกคาม ทำร้าย รวมทั้งถูกสังหาร ปฏิญญาที่เป็นเหมือนเครื่องมือในการปกป้องคุ้มครองผู้พิทักษ์สิทธิมนุษยชน ยังขาดนโยบายการปฏิบัติที่ชัดเจนของภาครัฐ
เรื่องแบบนี้ มันก็เห็นเห็นกันอยู่ไม่ใช่เฉพาะปฏิญญานะ ก็คือกฎหมายภายในเนี่ย รัฐผลักดันโหวตเองในสภาเองเนี่ยยังละเมิดเองเลย ฉะนั้นการทำงานด้านสิทธิมนุษยชนเนี่ยจึงถือกันมากว่าจะต้องทำให้ประชาชนเข้มแข็ง เพราะถ้าประชาชนเข้มแข็งเนี่ยเขาเป็นกรรมการสิทธิมนุษยชนตามธรรมชาติค่ะ จะไม่มีใคร ละเมิดสิทธิเขาได้เลย
ปฏิญญาว่าด้วยผู้พิทักษ์สิทธิมนุษยชนจะสามารถเป็นเครื่องมือในการปกป้องผู้พิทักษ์สิทธิมนุษยชนได้จริง ต้องมีกฎหมาย นโยบาย รวมทั้งกลไกภาครัฐที่เป็นรูปธรรม เช่น จัดตั้งหน่วยงานเพื่อผู้พิทักษ์สิทธิมนุษยชน รวบรวมรายชื่อผู้พิทักษ์สิทธิมนุษยชนทั่วประเทศ เพื่อสนับสนุนเฝ้าระวังผู้พิทักษ์สิทธิที่เผชิญความเสี่ยงมีการจัดตั้งกองทุนเยียวยาผู้พิทักษ์สิทธิมนุษยชน สังคมต้องตระหนักและเห็นความสำคัญของผู้พิทักษ์สิทธิมนุษยชนให้มากขึ้น และร่วมเป็นพลังผลักดันให้มีกฎหมาย นโยบาย หรือกลไกภาครัฐ ให้สามารถปกป้อง คุ้มครอง ส่งเสริม เยียวยาผู้พิทักษ์สิทธิมนุษยชน ไม่ให้ต้องถูกจารึกเป็นเพียงตำนานของร่างที่ไร้ชีวิตแล้วเท่านั้น ชีวิตและแรงกายของผู้ใช้แรงงานแฝงอยู่ในสิ่งจำเป็นของชีวิตผู้คนในสังคม ทางด้านอุปโภคบริโภค รวมทั้งบริการและความสะดวกความสบายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า อาหาร รถยนต์ ตึกสูงระฟ้า สถานบริการด้านต่างๆ และอื่นๆอีกมากมายที่ทำให้สังคมได้ประโยชน์ แต่จะมีสักกี่คนมองเห็นความไม่เป็นธรรมการกดขี่เอารัดเอาเปรียบมนุษย์ด้วยกันที่แฝงอยู่ในกระบวนการผลิต บ่อยครั้งแรงงานถูกมองว่าเป็นเพียงปัจจัยในการผลิตเป็นต้นทุนชนิดหนึ่งที่นายจ้างส่วนใหญ่อยากลงทุนกับแรงงานราคาถูก จนไม่ได้คิดหรือตระหนักว่าแรงงานก็คือมนุษย์ที่มีสิทธิ์มีศักดิ์ศรีเท่าเทียมกับนายจ้างและผู้คนอื่นในสังคม การละเมิดสิทธิผู้ใช้แรงงานจึงเกิดขึ้นอย่างดาษดื่นที่เด่นชัดคือกลุ่มผู้ใช้แรงงานที่อยู่นอกระบบ ข้อมูลจากสำนักงานสถิติแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ พบว่าประเทศไทยมีประชากรทั้งสิ้น หกสิบห้า ล้านคน มี สามสิบเก้าจุดสาม ล้านคนที่อยู่ในวัยแรงงาน แบ่งเป็นแรงงานในระบบคือแรงงานที่ทำงานในระบบการจ้างงานที่มีรายได้ประจำมีเงินเดือนที่แน่นอน ได้รับการคุ้มครองสวัสดิการต่างๆตามที่กฎหมายกำหนดจำนวนทั้งสิ้น สิบสอง ล้านคน แรงงานนอกระบบ คือผู้ใช้แรงงานที่ทำงานโดยไม่มีสัญญาการจ้างงานที่เป็นทางการหรือไม่มีนายจ้างตามความหมายของกฎหมายแรงงานไม่มีค่าจ้างหรือค่าตอบแทนที่แน่นอนหรือเป็นผู้ประกอบอาชีพอิสระมีจำนวนมากถึง ยี่สิบสี่จุดหก ล้านคน จากข้อมูลนี้สะท้อนว่าผู้ใช้แรงงานส่วนใหญ่ในประเทศไทยเป็นแรงงานนอกระบบนอกการคุ้มครองของกฎหมายแรงงานไทย
เวลาเราพูดถึงเรื่องของนโยบายแรงงานของรัฐเราพูดถึงการคุ้มครองแรงงานของรัฐและกำลังคุ้มครองคนส่วนน้อยนะซึ่งผมคิดว่ามันเป็นความล้มเหลวในตัวของมันเอง นะถ้าคุณถ้าคุณมีลูกสิบคนแล้วคุณดูแลได้สัก สองสาม คนเท่านั้นนะอีก เจ็ดแปด คนนี่คุณปล่อยให้มันหากินตามเวรตามกรรมนี่คุณก็คงไม่เป็นพ่อแม่ที่ดีนะฮะ
เมื่ออยู่นอกความคุ้มครองของกฎหมายก็ไม่สามารถเข้าถึงสิทธิ์ต่างๆที่พึงได้รับในฐานะผู้ใช้แรงงานเช่นค่าจ้าง สวัสดิการด้านสุขภาพ วันลาวันหยุดและเงินชดเชยต่างๆ คำว่าในระบบกับนอกระบบไม่เพียงเป็นการแบ่งประเภทของแรงงานเท่านั้นแต่กำลังแบ่งแยกเลือกปฏิบัติกีดกันโอกาสการเข้าถึงสิทธิผู้ใช้แรงงานที่เท่าเทียมซึ่งหมายถึงการกีดกันสิทธิมนุษยชน
มันถูกละเมิดโดยกฎหมายเพราะกฎหมายเองเนี่ยไปเป็นตัวกีดกันไม่ให้เขาเข้าถึงนะฮะคือกฎหมายระบุชัดว่างานประเภทนี้ประเภทนี้สามสามสามประเภทนี้สามสี่ประเภทนี้เนี่ย ไม่ได้รับการคุ้มครองตามกฎหมาย โดยสมบูรณ์แบบคือโดยร้อยเปอร์เซ็นต์หรือหรือว่าบางบางกฎหมายเช่นพรบไอ้ประกันสังคมเนี่ยระบุชัดว่างานประเภทนี้ไม่เข้าประกันสังคม มันทำให้สิทธิ์หลายอย่างเช่นอย่างที่ผมบอกคือสิทธิ์ในเรื่องของการเจ็บป่วยจากการทำงานหรือการคุ้มครองประเภทอื่นๆเนี่ยไม่เกิดกับเขาทันทีนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการละเมิดโดยกฎหมายชัดเจน
จากช่องว่างที่มีอยู่ในการคุ้มครองสิทธิผู้ใช้แรงงานนอกระบบ อาจเป็นจุดที่ผู้ประกอบการบางรายปรับตัวเพื่อแสวงหาผลประโยชน์จากแรงงานได้ ศักดินา ฉัตรกุล ณ อยุธยา นักวิชาการอิสระด้านแรงงานวิเคราะห์ว่า ในอนาคตอันใกล้นี้ตัวเลขผู้ใช้แรงงานนอกระบบจะเพิ่มขึ้น เพราะธุรกิจที่มีขนาดกลางจนถึงขนาดเล็กจะเลือกใช้วิธี outsource หรือการจ้างทำงานนอกโรงงาน รวมทั้งการจ้างงานการเกษตรแบบพันธสัญญา เพื่อลดต้นทุนและหลีกเลี่ยงการดูแลสวัสดิการ รวมทั้งการแบกรับค่าแรงขั้นต่ำ สามร้อย บาทที่รัฐบาลกำหนดและบังคับใช้ทั่วประเทศตั้งแต่มกราคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
เราพบว่ารูปแบบการจ้างงานสมัยใหม่ รูปแบบการผลิตสมัยใหม่เนี่ยมีการทำการผลิตที่เขาเรียกว่า outsource คือส่งออกนอกโรงงานนะ subcontract บางทีไปถึงบ้านคนนะหรือแรงงานนอกระบบที่เป็นพวกเกษตรพันธสัญญาอะไรต่างๆ เหล่านี้เนี่ย กฎหมายเนี่ยเอื้อมเข้าไปไม่ถึงในการที่จะไปดูแลคนงานพวกนี้เนี่ยก็เป็นฝ่ายที่รับคำสั่งอย่างเดียวนะไม่มีอำนาจในการต่อรองนั้นได้แค่ไหนก็ต้องเอาแค่นั้นนะไม่มีทางเลือกอะไร
เกี่ยวกับปัญหานี้ภาครัฐได้พยายามแก้ไข โดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้ประกาศใช้พระราชบัญญัติคุ้มครองผู้รับงานไปทำที่บ้านที่มีจุดมุ่งหมายเพื่อคุ้มครองแรงงานนอกระบบ แต่ผ่านมาสองปีเศษการทำร่างกฎหมายรองยังไม่เสร็จทำให้ไม่มีผลบังคับใช้ได้อย่างจริงจัง การรวมกลุ่มจัดตั้งสมัชชาแรงงานนอกระบบคือแนวทางที่จะแสดงตนและสร้างพลังให้ภาครัฐได้รับรู้ว่าแรงงานนอกระบบมีตัวตนในระบบแรงงานไทย แต่ถูกละเมิดละเลยเพิกเฉยในการปกป้องคุ้มครองสิทธิผู้ใช้แรงงานและสิทธิมนุษยชน หลังจากกลุ่มแรงงานนอกระบบรวมตัวเรียกร้องสิทธิในช่วงสองปีที่ผ่านมา รัฐบาลได้จัดทำแผนยุทธศาสตร์การบริหารการจัดการแรงงานนอกระบบประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้กล่าวถึงในงานสมัชชาแรงงานนอกระบบเมื่อวันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
รัฐบาลก็ได้มีเป้าหมายในการทำงานที่จะวางรากฐานให้กับผู้ใช้แรงงานนอกระบบให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นในสี่เรื่องสำคัญสำคัญนะคะ ก็คือเรื่องแรกนะคะ ก็คือเรื่องของการจัดระบบบริหารสุขภาพสำหรับแรงงานนอกระบบ ส่วนประการที่สองนะคะ ก็คือการที่จะทำอย่างไร ให้สามารถที่จะส่งเสริมพัฒนาอาชีพรายได้ของพี่น้องแรงงานนอกระบบสำหรับเรื่องที่สามนะคะ ก็คือเรื่องของหลักประกัน เรื่องที่สี่นะคะ ก็รัฐบาลได้มีการจัดทำแผนยุทธศาสตร์การบริหารการจัดการแรงงานนอกระบบ ประจำปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าถึงสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
แรงงานไทยที่ไปทำงานในต่างประเทศยังเป็นอีกกลุ่มคนที่เข้าไม่ถึงสิทธิด้านแรงงาน บ่อยครั้งที่ถูกนายหน้าหลอกลวง อย่างกรณีชาวบ้าน ห้าสิบ คนที่เดินทางมาจากจังหวัดอุดรธานีเพื่อร้องเรียนต่อคณะกรรมาธิการแรงงานและสวัสดิการสังคมวุฒิสภาว่าถูกบริษัทจัดหางานหลอกให้จ่ายเงินคนละ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทแลกกับการพาไปทำงานที่ประเทศอิสราเอล
เขาก็ว่าภายในเดือนนี้นะไม่เกินเดือนนี้จะได้บินแน่นอน พวกหนูก็รอมารอมา
แต่สุดท้ายไม่ได้ไปและต้องทำงานใช้หนี้ที่กู้ยืมมา ข้อมูลจากสำมะโนประชากรเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ระบุว่าประเทศไทยมีแรงงานข้ามชาติทั้งพม่า ลาว กัมพูชา จำนวนกว่า สอง ล้านคนที่เข้ามาทำงานในอุตสาหกรรมประมง กรรมกร ลูกจ้าง รวมไปถึงงานบ้านก็ถูกจัดอยู่ในกลุ่มของแรงงานนอกระบบเช่นกัน
แรงงานข้ามชาติกับแรงงานไทยมันใช้ไอ้กฎหมายคุ้มครองตัวเดียวกันนะก็คือพรบคุ้มครองแรงงานปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะ เออแต่ปัญหามันก็คือไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อจะไปคุ้มครองแรงงานกลุ่มอื่นเช่นแรงงานข้ามชาติแรงงานนอกระบบอะไรเงี้ยมันทำให้การเข้าถึงของแรงงานข้ามชาติเนี่ยค่อนข้างเป็นไปได้ค่อนข้างยากอีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องของ อ่า ตัวผู้ใช้ก็คือทั้งทั้งเจ้าหน้าที่รัฐ ซึ่งยังบางส่วนยังมีอคติกับแรงงานข้ามชาติอยู่คือยังมองว่าแรงงานข้ามชาติอาจจะได้ไม่เท่าแรงงานไทยก็ได้
ในโอกาสที่มาเยือนประเทศไทยหนึ่งในภารกิจที่องซานซูจีผู้นำพรรคฝ่ายค้านของพม่าให้ความสำคัญคือการไปพบกับแรงงานพม่าที่จังหวัดสมุทรสาคร ส่วนหนึ่งของคำปราศัยกับแรงงานพม่าและสื่อมวลชน องซานซูจีขอให้รัฐบาลไทยดูแลสิทธิแรงงานพม่า
แรงงานพม่ากลุ่มนี้จะมีอิทธิพลอย่างสูงต่อความสัมพันธ์ต่อประเทศไทยในอนาคต หน้าที่ของรัฐบาลไทย นายจ้างไทย และคนไทยโดยทั่วไป ตั้งแต่วันนี้ที่จะต้องกลับมามองแรงงานพม่าด้วยมุมมองใหม่ ปฏิบัติต่อพวกเขาด้วยดีอย่างมีมาตรฐานแรงงานสากล เพื่อสานสัมพันธ์อันดีกับแรงงานพม่าเอาไว้
อาจกล่าวได้ว่านัยยะสำคัญในคำปราศัยนี้องซานซูจีต้องการสื่อสารว่าที่ผ่านมาประเทศไทยนายจ้างไทยยังให้ความสำคัญกับการดูแลสิทธิแรงงานพม่าไม่ดีนัก ทั้งนี้อาจหมายรวมถึงแรงงานข้ามชาติอื่นด้วยเช่นชาวกัมพูชาลาว การสื่อสารนี้น่าจะกระตุ้นให้รัฐบาลไทยทบทวนมาตรฐานการดูแลแรงงานข้ามชาติทั้งในด้านกฎหมายและการบังคับใช้ เพราะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด การเปิดประชาคมอาเซียนจะเกิดการเคลื่อนย้ายแรงงานข้ามเขตแดนอย่างเสรีมากขึ้น วันนั้นปัญหาแรงงานข้ามชาติอาจจะรุนแรงกว่าที่เป็นอยู่ ในขณะที่แรงงานในระบบแม้จะมีกฎหมายแรงงานหลายฉบับคุ้มครองแต่ยังมีการกระทำละเมิดต่อหลักสิทธิมนุษยชน พระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด มาตรา ยี่สิบสาม ใจความสำคัญกำหนดให้วันทำงานไม่เกินสัปดาห์ละ หก วัน และเวลาทำงานปกติในทุกประเภท